สวัสดีครับ
เดินเน็ตตัดไม่หรอก
ไอสัตว์เหี้ย สวัสดีครับพบกับรายการ SC Gamer TV นะครับวันนี้เรา มาทำอะไรกันนั่นน่ะฮะ เงียบเลยพี่อะไร
มายืนเรียงกัน
กูลองอ่ะ
เราวันนี้เรามายืนเรียงกันทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ยโอ้ย
มาสอบทหารครับ
ครับผม แล้วสอบทำพี่อะไรครับ
แล้วไอ้ที่มันถือปืนอะไรของมันจะวิ่งไปไหนเนี่ยมันเป็นทหารแน่หรือวะเนี่ย
จะไปยิงใครครับเนี่ย วันนี้เข้าเรื่องเดี๋ยวเข้าเรื่อง
เก
เราวันนี้ก็มาถ่ายอัปเดตเกมดิจิมอนนะฮะ
ปฏิบัติ ดิจิมอนมาสเตอร์ออนไลน์
มีตัวอะไรเข้าวะ พอตมอน
ลิเวียมอน
ลิลิตก่อน
เออลิลิ
สองตัวที่เข้านี่ เป็น อะไรวะ
เป็นหนึ่งในเจ็ดจอมมารผู้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
ยิ่งใหญ่ตรงไหนวะร่างหนึ่งเป็นหอยอะนะ
รอปะล่ะ เท่เลย
นะครับไอสองคนที่มีครับ ออกมาโชว์หน่อยดิเดินออกมาจากแถวดิ
ไอ้
เนี่ยผมสุดหล่อเอิร์ธ
ไอ้ละ
เอาลิเวียก่อนเลยฮะเอา
ผมสุดหล่อ
แปลงทีละล่างนะเว้ย
ลิเวียก่อน ร่างหนึ่งร่างหนึ่งครับร่างหนึ่งครับ
รับทราบ นี่ร่างหนึ่งจากหอยจากไอ้จากหอยแม่งกลายเป็นปลาหมึก
กูบอกร่างหนึ่งมึงโชว์ร่างสองทำพี่อะไรครับ
น่ากูหลอกอ่ะ
มึงงงเลยครับเนี่ย ร่างสองเลยครับร่างสอง
ก็เนี่ย
ร่างสามร่างสามร่างสามโชว์ร่างสามเลย
ร่างสามนี่เป็นคนขี้ปลาหมึกเฮียอะไรช่างหัวแม่งนะ
อันนี้หอยผสมปลาหมึก
ซีฟู้ดรวมมิตร
ร่างสี่ดิร่างสี่ดิ
แต่ตรงมือมันเป็นแน่นั่นเป็นยูกิ
นี่
ร่างสี่กูอยากรู้ว่ามันไปทำอีท่าไหนมาเป็นจระเข้วะ
ตัวอ้วนหางแม่งเบลเลอร์เธอตัวอย่างขวาง
โชว์ skill ดิโชว์ skill หนึ่งดิ
skill หนึ่งอะ skill หนึ่งมันมีชื่อว่าลำแสงอุลตราไวโอเลต
skill สองก็สารคอลลาฟิลคอร์บติลคอฟเฟเมทใช่ไหม
ก็จับไปเลยนี่ตีลังกา78ตลบอ่ะนี่ครับ
กากว่ะ ร่างหนึ่งดิไอ้ฮั่นมาดิ
โอ้
ฮั่นโชว์บ้างสิ
มากลับบ้านกัน
แต่เอ้ย
กลับบ้าน
มาโชว์ก่อนล่างหนึ่งก่อน
เอาแฟรงค์อะไรแฟรงค์ฮ่าฮ่าฮ่าเริ่มแตกแถวแล้วไปแล้ว
เออคุณแฟงอ่ะคุณแฟงอ่ะคุณอยู่นี่กันนะเนี่ย
เอ้ยร่างสองร่างสอง ร่างสามสิ
เนี่ยครับสองเนี่ยเป็นแมวตัวเคี้ยเนี่ย
ร่างสามก็หอตัวเหี้ยเนี่ยฮะ
ทางสามไอ้
อ่ะ เป็นเกย์นะ
ราชินีไอ้สัตว์
นั่นแน่ใจว่าใช้เล็บตัดมั่งก็ได้นะ
โห
มันเป็นกรงเล็บเอ้ยใช่กรงเล็บ
เอา ไอ้นี่เอาไว้แทงตูดไอ้ฮันเลยโดยเฉพาะ
โอ้ร่างเสียบ ส่วนมากคนที่ฟักตอนนี้เขาจะ ซูมกล้องไว้ที่ ตรงส่วน
มันต้องของมัน
นั้นอะตรงส่วนนั้นอะ ส่วนนั้นอะ
ส่วนที่มันจุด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 
โอ้โหจับด้วยจับ โชว์ skill หน่อยสิ
มันจะขึ้นแค่ skill หนึ่งครับอ่ะเลย
เพิ่งมี skill หนึ่งก็จะโชว์มาแล้ว อ๋อพ่นขี้ออกไปจากปาก
กาก ต้องมองจุดนั้นอะ
ก็ยังดีกว่าหางของลิเวีย
ไม่ใช่
ที่มันมีสองหางเหมือนมองตรงด้านหลังแม่งเหมือนร่องตูดเลย
ฮารุอย่างเงียบเลย
อ้าวให้พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้
พูดเลยจัด
ด่าว่าไอฮัน
ฮารุอาย
จัดมาเลย
เป็นเกย์ไข่เล็ก
ร้องเพลงเลยเรามันอยู่เมืองไทยช่างมันเหลือเกิน
เราอยู่เมือง
ตี
อ่ะอะไร
ไทย
สองต้น
เดี๋ยวโดนแบนนั่นโดนแบน
ต่อไปอะไรดีอะไรอีกอะไรอีก
จริง
อะไร
เออจริงๆไอ
กิจกรรมกิจกรรมกิ้จกรรม
พวกจริงพวกผมนี่กะจะถ่ายกันตั้งนานแล้วนะแต่เนื่องจากไอ้คุณป้าเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันมัวแต่ทำอะไรของมันไม่รู้ มันเลยอดถ่าย
กูแฟบเกมเมอร์อยู่
เพราะว่าคนถ่ายคือมันนะเพราะผมก็ผมอยากถ่ายนะแต่โปรแกรมที่มันให้มาแม่งเสือกให้โปรแกรมเก๋มา
อะไรมันไม่ใช่ของแท้ควาย
คนว่าไม่ใช่ควาย
เอาต่อไปกิจกรรมอะไรวะ นี่ดอกถุงขนม
กิจกรรมหาถุงขนม
นี่ครับ
ถุงยางอะถุง
ขนมอร่อย
เรา
ยาง
ได้ถุงขนม
ถุงยางอ่ะ
ถุง เฮ้ยบอกในกิวครับโชว์ร่างสี่นะฮะโชว์ร่างสี่
ได้ครับแป๊บนะเดี๋ยวบอก
โชว์ร่างสี่ครับ เดินครับ เดี๋ยวครับ
เปิดเลยครับ
เดี๋ยวครับด่วนแล้วครับ
มีเหลืองครับไปแล้ว
ครับมาครับไอ้วุฒโอเมได้ยิ่งดีครับโอเมครับ ฮา
มีเหลืองแล้วมีเหลืองแล้ว
ฮารุยังนั่งเงิบนะครับ <laughs> เฮ้ย
อะไรอะไร
นั่น
โอเมครับโอเมครับไอ้วุฒ 00
ตอนนี้ฮาตอนนี้ฮาลูกกำลังเงือบตกจากโคกตกจากโคก
ครับโอเมมาแล้วครับโอเมมาแล้วครับ กิจกรรมของ
โอ้โหไฟท่วมผมไอ้
ส่วนกิจกรรมของเราก็คือตีไอ้เหี้ยนี่
ตี
ที่
ม่วงมีเหลืองเอือ
เอาลืม
ตีไอ้เหี้ยนี่
เว้นตาย
เอือ
โอ้มันตีกูมันตีกูมันตีกู
แก
เอือเอือเอือมันตีผมครับพี่ครับมันตีผมเอือ
มันตีกู
ไม่เอาไม่เอาอย่าตีกู
นี่ โอ้มันตีกู
มัน
โอ้ยไปมากครับไปมากไปมากมีเหลืองแล้ว
ไม่ตีกูมัน
ลดอย่างรวดเร็วครับ จะดูซิมันได้ของอะไร
มันต้องเป็นของแรงในตำนานแน่เลยอีโวทองนะ
ลืมลืม
ดาบเลเซอร์ปิดท้าย
โอ้
โอ้
ของพอดีจริงๆ
อีโวทอง
ไม่มาแค่เนี้ย
ก็จริงอ่ะมันทองจริงอ่ะมันเป็นตัวหนังสือสีทอง
ไม่
ทอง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 
ถ้าเก็บถุงขนมครบจะได้ อะไรวะ
ถ้าเก็บถุงขนมครบ150อันจะไปแลกกล่องคูดามอนได้ครับซึ่งมีโอกาสสุ่มได้แบ็คไข่1ชิ้นแล้วก็ backup อะไรนะเรียกว่า backup disc ไว้ตีบวกพวกดิจิมอนเนี่ยหนึ่งสอง
แต่ส่วนใหญ่มันจะได้ผลไม้นางฟ้าแล้วก็อีโว
มันเป็นผลนางฟ้าแล้วก็อีโวลูเตอร์แล้วก็ที่เขาอยากได้กันคือคูดามอนกับทาเนมอนนะ
แล้วก็ออร่า
แต่ส่วนมากนี่คนเขาบอกว่าอยากได้คูดามอนจังเลยนะแต่แบบเห็นฟัดกันมาต้องเยอะแล้วผมเองก็เคยมีนะแต่เนื่องจากตอนนั้นผมยังกากาอยู่เลยลบทิ้งไปแล้ว
มันตีใครวะ
ไอเออ
ตีเลยเปิดเอง
ไอ้ผมไม่ได้สักตัวเลย
เชื่อไหมทุกกิวเอ้ยทุกคลิปของกูต้องมีตีกัน
เพราะว่าเราคือ กิวแกงกวนซามันเกี่ยวปะวะ
แก๊งคนบ้าครับ
ในคนบ้า
เสียชื่อเสียงหมดเลยเนี่ยมันจะดัง
ว่ามันมีมึงก็เสียชื่อเสียงอยู่แล้ว
มีเหลืองแล้วครับมันถึงเวลามีเหลืองแจกอีกแจกอีกเราต้องกดอีก
ครับ ของที่ได้ก็คือ
นี่
โอ
แจกไปอีก้แล้ว
ไมเกรลไมเกรลโอ้ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
Help me
ที่เรารู้ของนี้ไม่ใช่ของกูครับ
อันนี้ไออันนี้คือของผมอะผมเปิดให้มันเอง
เฮ้ยมาช่วยกูตีหน่อยดิตัวเนี้ยตีกูแล้วเนี่ย
ครับไอฮันตายแล้วหนึ่งคนแล้วฮันฮันไม
เฮ้ย ทำไม
เฮ้ย่กูช่วยกูก่อน เฮ้ย
พระเจ้าทำไมมันตบข้อด้วยอ่ะ
ตายแม่งหมดทีม
อยากจะรู้ใครจะอยู่รอดคนสุดท้าย
กูไม่รู้กูตายหมดทีม
ไออันนี้คือการ survival ว่าใครจะอยู่ลำคนสุดท้ายอะตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าจะเจ็บปวดแล้วเนื่องจากมันตีผมเข้าแรง
ไอสัตว์มึงเก็บปวดกู
เอาต้าตายแล้วเหรอ
มึงเก็บปวดมึงเก็บปวดกูเกิดใหม่ไอสัตว์
โอ้โหสาหัสนะ
เฮ้ยฮันไปไหนเฮ้ยทางนี้
นี่ครับ มีเหลืองแล้ว
เนี่ยกูชอบเลยยังไม่เมา
นี่เก็บไปแล้วครับ
ชอบเดินไปทาง
แหมสัตว์ ทีดันเจียนตีเซนทานี่โอ้โหจำได้สักจังเลยทีนี้แม่งจำไม่ได้
โอ้ หนีครับโอ้โหแต่ตีโอนี่วิ่งหนีเลย
มันหลงอ่ะ ไม่ค่อยได้มาแม่งมันแบบ
โอ้ยกูมาบ่อยตีการ์ด
อืม ตัวเล็ก
แล้วไอ้เนื่องจากที่เรารีบมาอัดกันนะเพราะเนื่องจากเดี๋ยวตอน2 ทุ่มอะแม่งเน็ตตัดฮะ
อีก5 นาทีครับ ดูดิ
ดีจะตัดจริงเปล่า
ถ้า
ไม่รู้ว่ามันจะตัดจริงหรือเปล่าเพราะว่าข่าวนี่มันไม่ได้ด่วนมากอ่ะ
แบบ
ถ้ามันตัด
ว่ามันแต่ผมว่ามันน่าแต่ผมว่ามันน่าจะตัดจริง
ถ้ามันตัดจริงกูไม่ให้อะไรเลยแต่ถ้ามันตัดไม่จริงกูให้คนละ1 บี
อืมเยอะมากเลยหนึ่งบี
เอา
อย่าเลย
ไปซื้อไข่มาอีกลูกใช่ไหม
เออ1 บี เป็นราคาที่เหมาะสม นี่เราอยู่เซิร์ฟเบลเฟมอน
เป็น ราคาที่เจ็บปวด
ของใครวะของใครวะ
ของ
ของมึงปราบอิสระ
กู
<laughs> ไปอิสระแม่งเลยนี่กิวแก๊งกวนซ่าฮะ สมาชิกกิวไม่ใช่สมาชิกกิวสมาชิกกิวขาด2คน มึงไม่ต้องช่วยหรอกนะสัตว์ โอ้มึงดูสภาพดิเนี่ยแค่นี้มันก็ตายไม่ต้องช่วยหรอกครับ
กูจะใส่เพื่อความ เท่
หัวชิกิวขาด2คนนะครับ เฮ้ย
ครับรับอะไรมากอือหือ
หัวกิวรับเวลอะไรขึ้น
ฮะ
ไปไหมใครพูด
รับเวลเทมเมอร์70ขึ้น
อ๋อรับเทเมอร์70แล้วมึงดูสภาพกิวดิมียังมี50 60อยู่เลย
เดี๋ยวรับเองสิ
ไม่กูจะรับตอนนี้แค่70มีปัญหาปะ
อ๋อสอง
ตอนนี้ผมอะผมเออสุดหล่อก็ขอลาไปด้วยไอ้เท่านี้กันนะครับผมขอทิ้งดิ่งก่อนแล้วคนแรก
ทำกันบ้านเนี่ย
ใช่อะกันบ้านเยอะแถมพี่ทำงานอีก ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มาแล้ว1ศพ
ไดอาวานิตี้เด็ดยาง
ก็เหลือ ก็เหลืออีกไม่รู้กี่ศพ
ไหนๆเนี่ยก็จะตัดแล้วเอาไงดีครับ
2 ทุ่มจะรอดกี่ศพก็2 ทุ่ม
ไหนครับเรามาเต้นฮาเลมเช็คปิดท้ายกันดีกว่า
มาลองดูว่า มันจะตัดจริงหรือเปล่า
มาเต้นเพลง Master GM ดีกว่า เราไม่เต้นนะครับแหมไม่คือเลยกูเต้นคนเดียวก็ได้วะ
เต้นเต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหม
เยิบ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 
โอเคเดี๋ยวเต้น
อีก5นาทีอีก5นาทีครับเราจะดูนะครับถ้าตัดจริงนะครับ เราต้องเอาคลิปนี้ไปโพสครับอี
ไม่ดับเพลงเหมือนกัน
ก 2นาทีครับอีก2นาที
มีกูเต้นคนเดียวใช่ไหมที่เล่นเทมเมอร์ผู้หญิงเนี่ย
อีก2นาทีครับอีก2นาที
ฮารุทำอะไร
อ้าว
อีก2นาที
ทำอะไร
อีก2นาที อีก2 นาที
เต้นเต้นเฮลโลบู
ไม่มี
มาดูกันว่าเน็ตจะหลุดจริงเอ้ยว่าจะตัดเน็ตจริงหรือเปล่า
เป็น
มาดูว่าเน็ตจะหลุดจริงไหมครับ เราต้องรอดูนะครับ อีก2นาทีเหมือนเดิม
ออกไปดีกว่า
เฮ้ยใครมีนาฬิกาบอกด้วยว่ากี่นาทีกี่นาที
อีก1 นาที
อีก1นาทีเฮ้ยเดี๋ยวนาฬิกาที่ญี่ปุ่นกับประเทศไทยนี่มันต่างกันไหมเนี่ย
ต่างกันแค่2 ชั่วโมงแต่นาทีเหมือนกัน
อะ
ก็เพราะว่าฮารุไอ้นั่นไงเอา โน้ตบุ๊กไปจากไทยอ่ะเขาจะตัด
อะไรนะ
ก็ฮารุอ่ะเล่นโน้ตบุ๊กของไทยเข้าใจไหมมันก็เลยตรง
ไอควายเล่นเรื่องบุ๊กของไทยแต่ ฮะเขาบอกเขาตัด TOT เว้ย
อืม แต่ฮารุมันน่าจะไม่โดนตัดหรอกมั้งอยู่ที่ญี่ปุ่น
เอ้ยฮารุ
ไม่สบายใช่
ฮารุไอ้นั่น ฮารุเขาใช้เน็ต อะไรวะ
เน็ตหอ
เอ้ย อีก1 นาที1 นาทีถ้าตัดปุ๊บเราจะหลุดทันทีครับ
แล้วที่อัดคลิปกันอยู่นี่ก็จะโดนตัดไปด้วย
ก็จะจบเพียงเท่านี้ ถ้ามันเลยไป59ครับ อีกสักครู่ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ตัดอยู่
ไม่ตัดครับยังตอนนี้ยังไม่ตัดครับตอนนี้เรา ลองตีไปก่อนถ้ามันตัดจริง ครับลองตีไปก่อนครับตัดไหม ตัดไหมครับณจุดนี้ครับณจุดนี้ จุดนี้จุดนี้
ไม่น่าตัดนะ
ไม่น่าตัดครับ
อืม <laughs> ปรับอิสระทำไมเหรอ
ไม่น่าตัดครับไม่น่าตัดครับแต่แล้วก็ไม่ตัดนะเขาไม่ตัดนะ
ไม่ตัด
เฮ้ยทำไมด็อกขนมดีจังวะ ไม่รู้เลยว่ามันด็อกดีขนาดนี้เหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะรออีกสัก5 นาทีครับถ้าไม่ตัดจริงก็ เดี๋ยวแจก1 B ครับ <laughs> ถ้าไม่ตัด
ก็มาหาอะไรเล่นข้ามเวลาก่อนเพราะถ้านั่งดูนั่งดูแม่งจนกว่าจะจบแม่งว่าจะถูกตัดหรือเปล่ามันจะน่าเบื่อแย่
เดี๋ยวช่วงนี้เ
อยากขายก็อยากขายขอรับเปลี่ยนเลยครับ
ดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังดีกว่า
เอิญก็เอิญเออกูลงทุนสักใบหนึ่งแล้วกันให้พวกมึงตีกันเล่น
กูรอเวลานี้มานาน
การ์ดอะไรอ่ะ
การโหด
อ่ะการถูก
เฮ้ยช่วยกูตีก่อน
ชีวิตมีแต่เลขหก
ชีวิต
ตายไหมน่ะ
อาหารรู้เขาตีไหม เลือดกู 2,222 อะเลือดอันฟาโหดแสบ
อ่ะครับอ่ะครับ
แล้วเขาก็ไม่ตัดเน็ตโยโย
โอ้เย่
เย้ไม่หลุดครับ แต่ว่าที่เขาบอกเนี่ยความจริงหรือความเท็จก็ไม่รู้นะครับ
เป็นไปข่าวลวง
อีกแป๊บเดี๋ยวก็ผึบเลยครับ
นะ อีกแป๊บเดียวก็จะคอมดับแล้วก็จากนั้นเราก็จะเปิดคอมไม่ได้อีกเลยนะครับ
มาครับเปิดเน็ตไม่ได้นะครับ
อันนั้น มันตัดเน็ตไม่ใช่เหรอมันจะตัดไฟเลยเหรอ
วินเทอร์เฟสโทรมาทำไมวินเทอร์เฟส ฮะ
โอ้ยขอยัด
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยขอ
วิ่ง
วิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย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 
วิ่ง วิ่งอะโชวิ่ง
อะไรอะไรนี่
เย้ เย้ได้อีโวเบิร์ดมูเกนโชว์อีกแล้ว
เออฮะ
นะครับคลิปนี้ฝากถึงกิลแก๊งกวนซ่านะครับ ใครรวยนะครับแจกไข่พวกเราหน่อยก็ได้นะครับแจกพวกเบอร์อะไรก็ยิ่งดีนะครับ
เมื่อกี้บอกตรงว่ากดไม่ทันเลยไม่น่าเปิดให้พวกมันเลยโอ้เสียดาย
<laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะ มันกูไม่รู้เรื่องมันจะตก มากูจะเปิดแล้วกัน เปิดมั่งกูเปิดมั่ง เปิด
มึงให้กูใช่ไหมโอ้ขอบใจ
เปล่ากูตีเอง
โอ้ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากเพื่อนโอ้ขอบใจมาก
<laughs> ว่า skill 2มูเกนมันกากกว่า skill อะไรไอ้เนี่ย skill 2เบิร์ดมูเกนกากกว่า skill มูเกนของตัวธรรมดา นะ
ก็ skill เบิร์ดมุกเกมันกลางจริงอะยอมรับเลย
เอาเทพอแล้วใช่ไหม
ไม่เท่เลยด้วยซ้ำ skill แรกนี่จะเท่กว่าอีกแต่ cooldown ไปหน่อยเออ cooldown นานไปนิดนึง4 วิอะปกติแค่3 วิ
เอาเหรอ
เออ แต่ถ้าตีธรรมดามันก็ตีแรงนะ
การ์ด
ที
ครับเราเป็นหน่วย assassin นะครับหน่วยแทรกซึม
อุ้ยลื่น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 
กูลื่นไม่ทันเท่านั้นแหละ
<laughs>
ราคากันชัดๆ
ตอนนี้ได้ผลไม้อีกอันหนึ่งครับ จะลองกดใส่ตัวนี้ดีไหมเนาะตัวนี้ไม่น่าไม่เหมาะไม่สมควร
เคยไปแล้ว ไปดีกว่าครับ
พอมัน120เปอร์อยู่แล้วแค่ได้ตับสี่อะ
พวกเราไปแล้ว
กดเลย
สรุปว่าเน็ตไม่ตัดนะฮะเน็ตไม่ตัดเราก็ลาเพียงเท่านี้ครับ
อยากดู
นะครับ
แต่แล้วมันเป็นข่าวลวง
ข่าวลวง ประเทศไทยก็กาก